สวัสดีครับวันนี้เรา จะมารีวิวของเราสั่งมาจากแอป TikTok ในราคา
ไหน
80 บาท
เอาขึ้นมาโชว์
นี่ ของอยู่ในนี้เราจะมาลองแกะกัน
ของเพิ่งมาส่งบ่ ตั้งแต่วันที่11
11 วันที่ 11 เดือน 11เราจะมาแกะดูกันเลย มีอะไรนะ
มาดู
มีอะไรนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นครีมเหรอ
แผ่นมาร์กหน้า
นี่คือ
มาร์กหน้าทองคำ
น้ำแผ่นมาร์กหน้าทองคำ
บ่เป็นแผ่นมันสิเป็นมาร์กหน้าซื่อๆ
มันจะเป็นน้ำ
อันมีจักอัน
ไม่รู้อ่ะมันเห็นมีอันนึง อุ้ยตาเอ๋เฮ้ยมีแล้วอันที่สองนี่นะตรงนี้ มีอีกอันที่สาม อันที่สี่ หมดแล้ว
ได้เสียค่าส่งบ่
ทิ้งไป ไม่ได้เสียนะ80 บาท นี่เป็นไงทองอลามลามเลย เราจะมีด้วยกัน
80 บาทก็ตกอันละ20 บาทเนาะ
ใช่20 40 60 80เพราะมันมี4อัน แป๊บนึง นะ นี่เป็นไงมี4อัน ตกอันละ20 บาท4 อัน
บ่ได้เสียค่าส่งพร้อมเนาะ
80ไม่ได้เสียนะ สวยมาก เรามารีวิวของนะ นี่คือแผ่นมาร์กหน้านะ แผ่นมาร์กหน้าทองคำ ก็จะมีแบบน่าจะกันน้ำได้แล้วมั้ง น่าจะดูทรง อุ้ยหอม หอมมาก
ไปลองเปิดเบิ่ง
ก็เหมือนดีโดที่มันอันละ10 บาทอะเอาไว้ดูดอะ วิทองมาก หอม เหมือนนมและเนยเลยอะ ว้าย ตกใจหมด เป็นไง
บีบแล้วลองบีบใส่มือเบิ่ง ใส่ฝ่ามือบีบใส่ฝ่ามือ
ตรงนี้เหรอ
ฝ่ามือรู้จักไหมคำว่าฝ่ามือ
อ๋อ อุ้ยทองอ่ะเราจะลองถูหน่อยนะ จะลองถูในมือนะทุกคนเราจะลองถูดู
ก็หันมาให้เบิ่งหน่อยติล่ะ
แป๊บนึงยังถูไม่เสร็จ หอมนะหอมมากแน่ทองคำ <laughs> ทองคำเนี่ยทองมาก แต่มันหอมมากเลยนะทุกคน หอมมาก หอมเหมือนแบบเหมือนนมอ่ะ feel เหมือนแบบนมอ่ะ เหมือนนมอย่างไรไม่รู้ ลองทานนะครับเราจะมาลองทาตัวนี้กัน แกะเอาก่อนอันนี้คืออันที่เราแกะแล้วเมื่อกี้ นี่ดูสีข้างในมัน แบะ <laughs> ทาใส่มือ
เอาบีบใส่มือแล้วก็เอาไปทาหน้า
แป๊บนึงถูมือออกก่อน แป๊บนึงนะทุกคนเราจะมาลองทากันทาให้ทั่วหน้าเลยเหรอ แต่มัน
เราจะมามาร์กหน้า
จะมามาร์กหน้ากันนะ แค่นี้ก่อน ปิดฝา ตึ๊บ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 ไปเสร็จแล้ว ทากันเลย นี่เราจะใช้ตรงนี้ทากัน
ก็ยกเอากระจกยกขึ้นแล้วก็ เฮ็ดจั่งซั้นมือหนึ่ง
เป็นไงโหเย็นมาก
อย่าไปทาตาอย่าไปทาตา
ผมไม่ใช่
ยกเว้นบริเวณขอบดวงตา
จะทำไมไม่บอกกันหรอ มันจะขาวไหมนะเราจะมาดูกัน ผมว่ามันขาวนะ
เอามาร์กหน้านี่ หม้องขนคิ้วก็บ่ต้องไปทา ทาแต่หม้องหน้า มาทิ้งไว้เดี๋ยวให้มันแห้งก็จั่งค่อยลอกออกมันลอกออกได้
เหรอ ต้องให้มาร์กมันทองๆอย่างนี้นะ มันจะใช้ได้ ประสบการณ์นะครับเคยทาไม่เคยทานะถามจริงๆไม่เคยทา อุ้ยเริ่มแห้งแล้วอะ ทาเพิ่ม
พอแล้วตัวใดทาอย่าไปทาย้ำ ทาแต่หม้องที่บ่ได้ทา บ่ไปทาใต้ตา
เสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้ทาเลย จากที่เราทา
ทิ้งไว้
อะไรทิ้งไว้นะตอนนี้เราทาทิ้งไว้เราก็จะมาลองลอกดูกัน ดูนะเราจะลอกออก
มันเป็นมาร์กลอกหน้านะจ๊ะ
เนี่ยนะครับ
ก็ค่อยๆลอกออกเนาะ ต้องรอให้มันแห้งแล้วมันจั่งสิลอกออกได้เนาะ
ต้องรอให้มันแห้งสนิทเลย เหมือนแผ่นโรตีเลย
ลอกออกเป็นแผ่น
ดูหลังจากที่เราลอกออกมานะครับ เหมือนแผ่นโรตีเลยอ่ะ ก็จะมาลอกข้างนี้ต่อนะ หลุดแป๊บนึง โอ้ยจักรจี้นะครับโอ้โหฟินไปหน้า <laughs> โอ้ยฟินดี โอ้โหมาแล้วมาถึงนี้แล้ว มาแล้วโอ้ยหลุดช่างมัน หูจักรจี้ดีอ่ะเหงื่อไหลแป๊บนึง ต้องรูดนะครับรูด เสร็จแล้วแล้วก็หยิบนิดเดียว อ้าวจักรจี้ โอ้ยจักรจี้อ่ะ ได้แล้วถ้าเราจะทำอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้แล้วก็ทาเอา ต้องมีคนช่วยทานะทาคนเดียวก็ได้ไม่ได้ยากอะไรนะ มันติดคิ้วดูสิ แต่ก็ช่างมัน ใช่ลองไปหาซื้อมา ก็รีบไปซื้อนะตอนนี้มันลดราคา ใช้ดี อันไหนว่าที่เราใช้ตอนนี้ไงที่เราใช้ดูจะให้ดูเนื้อมันอาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมสีแบบออกไข่ๆนวลๆแต่เวลาเราใช้มันจะทองนะใช่ลองใช้ดู จากหน้าดำๆคล้ำๆนะโอ้โหใสมานิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ตามนะครับก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เพื่อไม่พลาดคลิปหน้า กดกระดิ่งกดแชร์กันเยอะๆนะบ๊ายบาย